สวัสดีครับมื้อนี้ มารีวิวหยังก่อนล่ะเนี่ยเอฟเฟกต์กีตาร์ อาจารย์อาจารย์โจน อ่าแห่งวงอิสระการดนตรีนะครับ ถือกีตาร์กับเอฟเฟกต์มาหาพอดีก็เลย ถือโอกาสได้รีวิวเป็นในตัว เสียงได้ยินบ่เนาะน่าจะได้ยินอยู่นะ เสียงผ่านไมค์อย่างเดียวนะครับบ่ได้ต่อใส่ เสียงจากตู้ ใช้เสียง clean ตัวเก่าใช้เสียง clean ตัวเก่ามัน
อืม
เสียง clean ตัวเก่ามัน
ตัวนี้มันมา
เอาแต่ว่าเอาเอาเอาจากเอาเอาที่เสียติดตั้งมาก่อนเอาลองลองลองแต่ละเสียงมึง
จากกอบอ่า เออสิเสียนบ่
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวขอสิ เฮ็ดเป็นคลิปคลิปหนึงตัวนี้ตั้งกลางๆไว้เนาะลองลอง
อืมอืม
แอมของ custom ตั้งไว้กลางๆไว้แฟตๆไว้นะครับอ่าน
นี่บ่
ครับ อ่าเราฟังฟังเราฟังแต่ละเสียงมันตัวนี้เสียงเสียงยังตัวเสียงแรกนี่
ตัวนี้เสียงอันนี้สโลว์ เสียงอันนั้นนะ เสียงไล่หมอลำนะ
clean slow
คินสโลว์
ไลพินมาเนาะ
แมน
ลองลองลองจะหน่อยหนึ่งมึง หันหน้ามาพี่ก็ได้หันหน้ามาพี่จะหันหน้าพี่ เออหันหัวกีตาร์มาพี่เออให้มันเข้ามาที
เออ โอ้
<laughs> ลายพินสั้นๆย่อๆอ่า
เออ เราตัวอีเนี่ยมันดังแฮะ
ลงลงทีละลดลงมาหน่อยก็ได้ โอเค ตัวนี้ลายตัวนี้เป็นอัน ตัว
สโลว์คิน
แบบอันเสียงนี่ตัวนั้นเถอะ
แอน
ตัวที่สองเป็นยังบ่นี่เป็น
ตัวนี้เป็นไอ้
คอรัสบ่เป็นยัง เมื่อกี้นี่เป็นพวก fuzzer เพิ่นเนี่ยเนาะ
ฟัดเสือนี่ร่วมกันกับพี่
ฟัด ตัวนี้เป็นไลพินนี่ซื่อ
เออฟัดเสือนี่ร่วมกันกับตัวนี้
ตัวที่สองนั่นเป็นยังบ่นี่
เป็นเสียงเสียงไหลเสียงไหล
ลายลายเป็นเสียงที่เทียวใส่ ฮะ เสียงโอได้
เออ
ลองลองมึงนิดนึง เสียงได้เนาะ
อืม ตัวนี้
เสียงจากเอฟเฟกต์ จี ที ร้อยครับของบอร์ด เอ่อ เสียงตู้เสียงสดๆจากตู้พันเขาไว้ อ่าตอนนั้น ดอกสิบสองเนาะ สิบสองนิ้วนะครับคัตตอม สิบสองนิ้วแล้วเอามาเขาไม้เลยนะครับ
นี่เสียง power chord
ไม้ตัวเดียวนี่แหละ <laughs> เสียงสดๆ
power chord
ตัวนี้ดีดดีดเนาะเมื่อกี้เนาะเสียงตัวดีดนี่
แมน
power
power chord
power คอร์ด อ๋อ
ไม่ได้ตั้งเส้นไม่ได้ตั้งสายวะ <laughs> เออ
ฮะ บ่ได้ตั้งสายตั้งที่ตั้งสายก่อนทีล่ะ กดแชร์บ่
เสียอ่ะเสียเนี่ย
กดสองอันพร้อมกันเอานี่
เรื่องขึ้นตัวนี้มัน
อ๋อจูนจูนนิ่งก่อนครับ ตั้งสายก่อนเดี๋ยวมันสิเพี้ยน
เปลี่ยนอยู่แล้วล่ะ
<laughs> พอดี เอาเอ็กซีหาเสียงนี่ละคลิปแรก <laughs> ถือโอกาสได้ฟังเสียงกีตาร์เสียงเอฟเฟกต์กีตาร์ครับตัวละหมื่นกว่าบาทไปแล้วเอฟเฟกต์นี่ นะครับ จนในห่อพลาสติกไว้ครับย่านฝุ่นย่าน ไอฝนไอหมอกลงจะหน่อยหน้าฟ้าหน้าฝนนี่ว่าหุบของมือเปื่อนละ เล่นอยู่ดีๆนี่เวทีหมอลำเนาะ
พระ ตายไปแล้วตัวหนึ่ง
<laughs>
ท่านชื่อ
หอบแต่ซื้อแล้วได้เงินมาก็มาซื้อเอฟเฟกต์ครับซื้อกีตาร์ซื้อสายกีตาร์แน่
เออ เออ เออ
เอ่อซื้อ บำรุงร่างกายแน่ยารักษาโรค อาหารนะครับบางทีก็ซื้อแนวเป็กแนวแก่น้ำทางแน่ธรรมดาครับเรื่องธรรมดา ที่มันดนตรี ในเสียงเสียง power power chord คอร์ดแตกนะครับคอร์ดแตก
เสียงสโล
เสียงตัวนี้ slow slow แตกบ่
แมน
slow ดีด
สโลเรียด
อ่าลองมั้ง โอ้โหเสียง
เออ ยังไง
เสียงกีตาร์เก่าๆอยู่ครับตัว เอ่อโม่เต็มสูบ <laughs> จากมันเอายังใส่เนี่ยนะครับม่วนนี่ครับเบิดหลายเติบอยู่
มุนมุนอุยปุย
เออเอาใส่ให้มัน
เออ
เพื่อตอบสนองความต้องการกิเลสตัณหาของเจ้าของให้มันได้เสียงแนวนั้นแนวนี้เฮ็ดหานะครับ ตัวตัวตัวนี่ซีซีอันทวนบ่บันฟัสเซอร์บ่ฟัสเซอร์มั้งอ่าฟัสเซอร์
ฟาดเซอร์ แม่ ฟาดเซอร์
ฟัสเซอร์ เป็นเป็น อะไรโอละน้องอาจารย์
หึ
โอ้ สิเกินอาจารย์นักดนตรีลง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 ศูนย์อัน
อืม
ยังก็เพิ่นว่ายังก็ไล่งานเหนืองานงานโต โอ้โอ้ โปรโปร โอ้ละนอ เจอไวออยอคู่ หมอลำหมอลำสิสิไวออยอคู่เมื่อบ่มีแคนก็ได้ใส่
เออ
กีตาร์ใส่คีย์บอร์ด
ว่า
ไหลอาจารย์ไหล ทั้งใหญ่ทั้งสั่นทั้งสั่นเนาะทั้งสั่น ตอนนี้ หมอลำบ่มีแคนก็สิใส่ตัวนี้นะครับไล่นี้ในการ อ่าอิหยังก็ล่ะ ไวออยอคู่ สิไปลำทั้งสั่น ลำทั้งสั่นนะครับมันบ่มีหมอแคนปกติแล้วมีหมอแคนขึ้นไปผู้หนึ่ง นักดนตรีสิลงไปเหี่ยวลงไปกินน้ำลงไปกินข้าว เออตามตามธรรมชาติ ตัวนี้ไล่อันนั้นละเป็นเสียงที่สองยังโคราชบ่ยัง
โคราช
ตัวที่สองพี่เสียงอีกใส่ เสียงอีหยัง
เสียง
อ่าเพลงซ่า มีเสียงอีกที่ใส่บัดเสียงทิมโบโลยังเสียงมีบ่ที่บ่ได้ใส่
ฮะ บ่ได้
เสียงแปลกๆได้ใส่ใส่หลักๆเสียงเสียงหลักม่วนเท่านี้มันบ่มีคอรัสมีฟัสเซอร์
บ่ นี่นะม่วนนี่ล่ะ อืม เออเดี๋ยวสิเปลี่ยนไปของแบงอื่นบัด สิเฮ็ดใหม่
อืม
ตัวนี้
อ่า
ไปได้
คันบ่รุ่นนี้มันก็เสียงบ่ถึงใจนะครับ จี ที หนึ่งร้อย Effect Processor อ่าของบอร์ด
เออเอาแบ่งที่สี่ไป
เมื่อพินเกือบทุกวงฮะใส่
เอาแบ่งที่เอาที่เอาตัวที่สี่เทียตัวสี่แม่นตัวนี้
สีเสียดไม่เห็นบ่สิตั้งไม่เห็นบ่ อ๋อ
เอาเสียงขอดใส่
เอาขอหน่อยเด้
เอาถอดที่คอร์ดเพลงเร็วๆนี่ล่ะ คอร์ดเพลงเร็ว
เพลงเร็ว
อืมเอาเสียงธรรมดาเราก็ได้
คีนๆธรรมดานี่บ่
เออเขียนธรรมดาเรามันมัน
จื้อบ่ได้แล้วเด้บัดนี้
มันเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะ
บ่ได้มันเจ้าของเอฟเฟกต์มันจื้อบ่ได้แล้วเด้อเด้อเด้อ
อืม
edit อยู่ไส
เขาเขาแน่นั่นก่อน
ฮะ edit
เขาเขาอีดิน
system มันบ่
อืม เห็นบ่
บ่แม่นมันต้องไป edit ใช่แล้ว
อีเห็นบ่
ให้ edit มันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
Synth control exit
ไม่เฮ็ดโดนเด้อ
effect นี่แหละขอ effect นี่แหละ
เออเออว่าเขานี่ล่ะแม่นนี่ล่ะ
โอเคครับเดี๋ยวจะน้อยต้องติดตั้ง เพราะว่าช่วงนี้มันสิใช้เวลาโดนเติมในการตั้งเสียงนะครับขอบคุณหลายๆขอบคุณอาจารย์โจน แห่งอิสระการดนตรีมารีวิวสั้นๆนะครับ เอฟเฟกต์ Boss จี ที หนึ่งร้อย นะครับ Effect Processor สำหรับมือกีตาร์ในวงดนตรี backup ลำซิ่ง backup นักร้องศิลปินหลายคนเอิ้นเขาเขาใช้ดีนะครับรุ่นนี้มันจะเสียงดี อ่าเหมาะเสียงเข้ากับกลางๆได้ทุก รูปแบบเด่นหมอลำก็ได้อินดี้ก็ได้สตริงก็ได้อ่าขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยวจังเช็ดคลิปหน้า คลิปนี้ขอบคุณขอบคุณมากขอบคุณอาจารย์โจนขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชม อ่าสวัสดีครับ